รถหายากวันนี้บริษัทเพชรยนต์ก็หาง่ายครับเพราะตัวนี้นะครับเข้ามาแล้วเนี่ยจับจองกันไวมากๆเลยเป็นตัว Honda Civic เอฟ ซี นะครับ หนึ่งจุดแปด อี คันนี้เลขไมล์นะคะวิ่งไปแค่ เก้าหมื่น โลกับปี สองพันสิบเก้า แล้วบอกเลยนะครับว่าราคาเปิดตัวนะครับน่าสนใจมากๆแค่เพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองได้รถที่ดีไซน์สวยและเท่แบบนี้ไปขับพี่ต้องให้ว่องให้ไวหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปชมเส้นสายรายละเอียดกันดีกว่าครับว่าจะสวยงามกันขนาดไหนไปกันเลยสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ของบริษัทเพชรยนต์ทุกคนเลยนะครับวันนี้ครับพบกับบูครับที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์เราอยู่ฝั่งสาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกครับสาขาเปิดใหม่แล้ววันนี้ครับบูคัดสรรมาให้แล้วรถทั้งเข้าใหม่หายากเลขไมล์น้อยและถูกใจหลายๆคนแน่นอนนะครับกับเจ้าตัว Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี คันนี้ครับราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับเลขไมล์เนี่ยวิ่งไปแค่ เก้าหมื่น โลกับปี สิบเก้า ครับลงท้ายด้วยเลข เก้า สวยๆ งามๆแบบนี้เลยนะครับคุณพี่และบอกเลยไม่ใช่แค่ตัวเลขที่สวยตัวรถของเราเฉียบคมแน่นอนนะคะเรามาชมดีกว่าครับว่าเส้นสายรายละเอียดของเขานะครับจะสวยงามเหมือนที่น้องพูดไหมมาเริ่มกันที่ตัวโคมไฟหน้าอาตัวนี้นะครับเป็นตัวไฟแบบสองระบบเลยนะคะมีทั้งไฟฮาโลเจนแล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์มีมาให้แล้วนะครับตัวโคมไฟคู่หน้าของเขานั่นเองตัวไฟเลี้ยวครับสามารถใช้งานได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนและพี่ดูได้เลยนะคะรถ Honda ทุกคันเลยนะครับเขาออกแบบเอกลักษณ์ของเขามาได้แบบดีเยี่ยมเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวโครเมียมที่ตัดมาแบบใหญ่ๆโตๆแบบนี้นะครับแล้วก็สัญลักษณ์โลโก้ของเขาเป็นตัว Honda สวยงามแบบนี้เลยนะคะคุณพี่ดูได้เลยว่าสำหรับทางด้านหน้าคุณพี่จะเห็นได้เลยนะครับว่าไม่มีสีลอกล่อนนะครับแล้วก็คราบหินหรือว่ารอยรอยหินกระเด็นเนี่ยไม่มีเลยนะครับเหมือนใหม่ทุกจุดแน่นอนเรามาดูกันต่อครับคุณพี่เหลี่ยมสันตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้า หรือทางด้านข้างก็ตามแต่ไม่มีรอยบุบลักยิ้มนะคะคุณพี่และสีเนี่ยสม่ำเสมอทั่วทั้งคันแน่นอนนะคะมากันต่อที่ทางด้านฝากระโปรงกันบ้างดีกว่าและสำหรับฝากระโปรงคันนี้นะคะคุณพี่จ๋าเส้นสายของเขาก็ชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับแล้วรับประกันครับว่าสำหรับเจ้าตัวฝากระโปรงนะครับไม่มีการถอดเปลี่ยนนะคะไปทำสีหรือว่าเปลี่ยนใหม่แน่นอนของเดิมจากโรงงานนะคะคุณพี่เขาให้มายังไงเราขายแบบนั้นเรารับประกันครับว่ารถของเราไม่มีการกลับสีกอไม้ชนหนักน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะเราระบุในสัญญาซื้อขายแบบชัดเจนมาดูดีไซน์ทางด้านข้างกันต่อดีกว่ามาพร้อมกับเจ้าตัวไฟเลี้ยวด้านข้างด้วยนะครับดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครมากๆเพิ่มความสปอร์ตและลงตัวนะครับสำหรับพี่ๆหลายท่านที่กำลังมองหานะคะน้องจัดมาให้แล้ววันนี้นะครับมาดูกันต่อสำหรับตัวโช้คกันบ้างเลย และสำหรับตัวโช้คคันนี้พี่จะเห็นได้เลยนะคะว่าตัวนี้จุด mark จุดแต้มมาจากโรงงานแท้เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ โครงสร้างทางตัวรถนะครับไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินแน่นอนนะครับซุ้มล้อนะคะทางด้านหน้าหรือทางด้านหลังก็ตามนะครับสังเกตสำหรับเจ้าตัวกิ๊บหรือว่าหัวน็อตได้เลยนะคะคุณพี่เดี๋ยวน้องจะไล่ให้ดูบอกเลยว่าอ่าแท้เดิมรอบทั้งคันและสำหรับหัวน็อตต่างๆหรือว่ารอยกิ๊บนะครับไม่มีการถูกงัดแงะหรือว่าขยับเขยื้อนแน่นอนนะคะและสำหรับตัวยางนะครับได้เป็นยางปีใหม่เรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็ลายล้อแม็กนะคะได้เป็นสี two-tone บัตรหน้าเงาและดูได้เลยนะคะว่าสำหรับตัวยางเนี่ยได้เป็นปียี่สิบสี่เรียบร้อยแล้วนะคะอ่าเป็นไงสวยงามมากๆทั้งปีใหม่ไม่น้อยทั้งรถเลยนะครับแล้วก็ตัวอย่างมากันต่อสำหรับตัวกระจกทางด้านข้างนะคะเป็นแบบพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะถึงจะไม่ใหญ่นะคะคุณพี่แต่บอกเลยว่าดีไซน์แล้วก็การใช้งานเนี่ยตอบโจทย์หลายๆท่านแน่นอนนะคะมาต่อสำหรับเจ้าตัวเบ้ามือคันนี้กันบ้าง และสำหรับเบ้ามือคันนี้นะครับมาพร้อมกับระบบ Smart Keyless เปิดได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวาก็ตามนะครับมาดูกันต่อดีกว่าสำหรับทางด้านในนะคะน้องบอกเลยว่าเดี๋ยวน้องจะให้พี่ๆดูโครงสร้างของตัวรถเนี่ยทั้งหมดสี่จุดเลยนะคะแล้วเปิดออกมาคุณพี่จะเห็นได้เลยนะครับทางด้านสีนะครับแห้งกริบแบบนี้เลยนะคะคุณพี่จ๋าแล้วตัวนี้นะคะสะเก็ดเม็ดสีต่างๆก็ไม่มีให้เห็นเช่นเดียวกันนะคะเรียบเนียนมากๆเลยนะจ๊ะโครงสร้างทางด้านล่างนะครับคุณพี่จุดที่จะเกิดรอยมากที่สุดนะครับตรงนี้ก็ไม่มีให้เห็นนะคะคุณพี่เพราะว่าเราดูแลรถของบริษัทเพชรยนต์เนี่ยดูแลรถทุกคันนะครับดีมากๆเลยนะครับเปรียบเสมือนลูกเลยก็ว่าได้นะครับมาดูกันต่อครับสำหรับทางด้านเสาบีทางด้านหลังของเรานั่นเอง <coughs> ไม่ว่าจะเป็นหัวเหลี่ยมน็อตนะครับหรือว่าตัวเนี้ยจะเป็นตัวชุบแท้เดิมจากโรงงานนะครับคุณพี่เราไม่ได้ทำการนำสีมาทาทับแน่นอนนะครับคุณพี่ตัวยางนะคะไม่มีฉีกขาดเช่นเดียวกันมากันต่อสำหรับเจ้าตัวสติกเกอร์บอกโมเดลของเขา คันนี้นะคะติดมาให้แล้วเรียบร้อยแล้วคุณพี่จะลองสังเกตเห็นได้เลยนะคะว่าสำหรับทางด้านหลังนะเขาจะเป็นโลโก้ของ Honda แบบนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวสติกเกอร์บอกโมเดลต่างๆครบหมดแล้วนะครับเรามาดูกันต่อครับว่าสำหรับทางด้านหลังเนี่ยจะสวยงามกันขนาดไหนและสำหรับทางด้านหลังนะครับโครงสร้างของเขาเช่นเดียวกันเลยนะคะโครงสร้างก็สวยงามเช่นเดียวกันเลยแบบนี้เลยนะครับหัวเหลี่ยมน็อตนะครับชัดเจนกันแบบนี้แน่นอนนะครับตัวยางไม่มีฉีกขาดตัวยึดนะครับเวลาปิดประตูนะครับเสียงยังนึบๆแน่นๆแน่นๆอยู่เลยนะครับคุณพี่จ๋าไม่มีเสียงกองแกงแน่นอนนะครับโครงสร้างทางประตูนะครับคุณพี่นี่คุมโทนมาเป็นสีดำแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วบอกเลยว่าสำหรับเจ้าตัวประตูนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านไหนนะครับคุณพี่ไม่มีการถอดเปลี่ยนแน่นอนและสำหรับดีไซน์ทางด้านหลังครับสวยงามไม่แพ้กับทางด้านหน้าแน่นอนแล้วคุณพี่จะเห็นได้เลยนะครับว่าสีขาวตัวเนี้ยโหงดงามมากๆสง่างามมากๆเลยนะครับคุณพี่ยังไม่พอครับดีไซน์ของเขานะคะใครเห็นต้องสะดุดตาจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นด้านทางด้านหน้าหรือทางด้านท้ายก็ตามและน้องสังเกตได้เลยนะครับสำหรับทางด้านท้ายนะคะดีไซน์ของเจ้าตัวไฟของเขานะครับออกแบบมาเป็นตัว C นะคะเป็นเจ้าตัว Civic ของเขานั่นเองนะครับอันนี้น้องสังเกตเห็นได้เลยนะครับแล้วก็คันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังแล้วก็เซ็นเซอร์ให้ถึงสองจุดเลยนะครับคุณพี่ไปดูสำหรับโครงสร้างทางด้านในกันต่อดีกว่านะครับทางด้านฝากระโปรงนะคะฝาท้ายสิต้องขอประทานอภัยฝาท้ายนะคะเปิดกันแบบง่ายๆแบบนี้แน่นอนนะครับไล่กันมาเลยสำหรับเจ้าตัวรางน้ำคันนี้นะครับพี่เห็นไหมว่า เม็ดเม็ดอาร์ตของเขานะครับไม่ตื้นมากจนเกินไปนะครับคุณพี่อันเนี้ยเราไม่ได้นำสีมาทาทับหรือแต้มแน่นอนนะครับตัวโคมไฟครับตัวน็อตต่างๆนะครับไม่มีการขยับเขยื้อนเช่นเดียวกันนะครับอันนี้น้องไล่ลงมาให้เห็นเลยและรับประกันครับว่า สำหรับเจ้าตัวโคมไฟนะครับไม่มีการถอดเปลี่ยนแน่นอนนะคะโครงสร้างทางด้านล่างเช่นเดียวกันครับใหม่กริบทุกจุดแบบนี้นะคะเหมือนออกจากโชว์รูมป้ายแดงมาเลยก็ว่าได้ไล่มาทางขวาก็เลยต่อนะคะหัวน็อตต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวาตัวไฟนะครับไม่มีการแตกร้าวแน่นอนนะคะรางน้ำนะครับอ่าเม็ดอาร์ตต่างๆมีมาให้ชัดเจนแบบนี้และเห็นได้เลยว่าสีน่ะแห้งกริบมากๆเลยนะครับมาสำหรับกันต่อสำหรับฝาท้ายของเรานั่นเองนะคะทั้งตัวไฟนะครับคุณพี่หรือว่าแผ่นกันความร้อนนะครับตัวกิฟเนี่ยไม่มีการถูกขยับเขยื้อนนะครับแล้วก็สะอาดสะอ้านแบบนี้แน่นอนอ่ะเรามาดูครับสำหรับที่ใส่สัมภาระทางด้านหลังของเรานะคะกว้างขวางมากๆเลยนะครับน้องถึงแม้จะเป็นขนาดที่ไม่ได้ใหญ่แล้วก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะครับแต่ทางด้านหลังเนี่ยสามารถใส่ของได้แบบจุใจแน่นอนนะครับพรมสักหลาดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายนะคะตรงกลางหรือทางด้านขวานะครับไม่มีฉีกขาดแน่นอนนะครับคุณพี่จ๋าอันนี้ดูแลกันแบบดีมากๆเลยนะครับของเรานะครับเป็นรถมือเดียวนะครับคุณพี่จ๋าเป็นรถมือเดียวเท่านั้นอันนี้น้องรับประกันให้เลยนะครับยางอะไหล่ต่างๆอุปกรณ์นะครับในการเปลี่ยนยางอะไหล่ก็มีมาให้แล้วนะครับคุณพี่และคุณพี่ดูได้เลยนะครับว่าสำหรับรอยซีลคันนี้นะคะเป็นรอยซีลทางมะพร้าวสวยงามแบบนี้แน่นอนนะครับเรารับประกันครับว่า สำหรับทางด้านหลังนะคะว่าไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะครับคุณพี่มากันต่อสำหรับโครงสร้างทางด้านขวากันบ้างดีกว่านะครับก่อนที่จะไปนะคะน้องให้ดูสำหรับสีรอบคันกันก่อนนะครับเมื่อกี้น้องให้ดูทางด้านซ้ายไปแล้วใช่ไหมอันนี้น้องไล่ให้ดูทางด้านขวากันเลยนะครับและสำหรับทางด้านขวานะคะพี่เห็นได้เลยนะครับว่าไม่มีการกลับสีแน่นอนนะครับคุณพี่จ๋าใครที่สนใจนะสามารถทักหาน้องได้เลยนะครับเดี๋ยวน้องทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ทางด้านบนนะครับคุณพี่จ๋าบอกเลยว่าต้องรีบต้องไวหน่อยนะคะเพราะว่ารถคันนี้ เป็นที่จับตามองมากๆเลยนะครับมากันต่อสำหรับโครงสร้างทางด้านขวากันบ้างครับคุณพี่ และสำหรับโครงสร้างทางด้านขวานะคะจุดสำคัญสำคัญเราให้ดูแบบทุกจุดแบบนี้เลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋าไม่ว่าจะเป็นตัวหัวน็อตตัวย่างตัวยึดต่างๆนะครับคุณพี่คุณพี่จะได้สบายใจนะครับเวลาออกรถกับเรานะครับบอกเลยว่าบริษัทเพชรยนต์คัดสรรรถมาให้แบบเกรด เอ ห้าดาวทุกคันแน่นอนนะครับตัวเบาะนะคะไม่มีการฉีกขาดแน่นอนตัวเบาะไม่ยวบไม่ย้วยด้วยนะครับตึงๆออกแบบมาแบบกระชับตัวดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวเบาะหรือว่าพนักพิงก็ตามนะครับคุณพี่สำหรับที่นั่งนะครับนั่งลงไปเนี่ยยังนิ่มๆนุ่มๆอยู่เลยนะครับคุณพี่จ๋าและพี่จะดูได้เลยนะครับว่าสำหรับเบาะทางด้านหลังของผู้โดยสารทางด้านหน้า หรือว่าจะเป็นคนขับของเขานั่นเองนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ต่างๆนะครับมีมาให้แล้วแล้วสำหรับตัวเบาะนั่นเองไม่มีฉีกขาดเช่นเดียวกันนะครับไล่มากันต่อสำหรับจุดทางด้านหน้าบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์ของพี่ๆหลายๆท่านที่อยากจะจับตามองแน่นอนนะครับเราเริ่มกันที่โครงสร้างทางประตูเลยนะครับสำหรับโครงสร้างทางประตูคุมโทนมาเป็นสีดำนะครับตัดกับตัวโครเมียมด้วยนะคะสวยงามจริงๆนะคะและตัวนี้หุ้มมาเป็นตัวหนังเรียบร้อยแล้วเดินด้ายมาเป็นสีดำเพิ่มความสปอร์ตด้านนอกสีขาวแต่ด้านในได้เป็นสีดำเท่มากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ได้เป็นตัวกระจกบานสไลด์ออโต้สองจุดทางด้านหน้านะครับส่วนทางทางทางด้านหลังนะคะได้เป็นไฟฟ้านั่นเองนะครับเซ็นทรัลล็อกต่างๆตัวนี้มีมาให้ครบเลยนะครับอันนี้จะเป็นตัวปรับกระจกทางด้านข้างเปิดฝาท้ายนะครับมีมาให้แล้วสำหรับเจ้าตัว ประตูนะครับไม่ต้องหาให้แบบยุ่งยากแน่นอนนะครับคุณพี่จ๋า มาดูกันต่อดีกว่าสำหรับตัวเบาะคันนี้เดี๋ยวเราค่อยไล่ไปทางคอนโซลเนาะอ่ะสำหรับตัวเบาะคันนี้ครับหัวเบาะต่างๆนะจ๊ะคุณพี่ ออกแบบดีไซน์มาแบบสวยเลยนะคะและพี่ดูได้เลยว่าสำหรับตัวด้านข้างนะคะมันเป็นการที่ออกแบบมาให้กระชับและโอบตัวเราได้แบบดีมากๆเลยนะครับตัวเบาะก็ไม่มีฉีกขาดเช่นเดียวกันนะคะคุณพี่จ๋าอันนี้จะเป็นเบาะแบบปรับแมนนวลนะคะคุณพี่มากันต่อสำหรับทางนี้กันบ้างดีกว่าไม่ว่าจะเป็นตัวเบรกหรือตัวคันเร่งไม่มีสนิมเกาะแน่นอนนะครับใหม่ทุกจุดแบบนี้นะคะคุณพี่ไล่มากันต่อสำหรับเจ้าตัวคอนโซลทางด้านข้างนะคะมีทั้งตัวเจ้าเสียบสาย ยู เอส บี มาให้ถึงสองจุดเลยแล้วก็มีที่เก็บของช่องเล็กๆตรงนี้มีมาให้แล้วนะครับคันนี้นะคะได้เป็นระบบปุ่ม Engine Start สตาร์ทรถกันแบบง่ายๆนะครับคอนโซลทางด้านหน้านะคะตัดมาเป็นสีดำ นะจ๊ะตัดมาเป็นสีดำด้านแล้วก็ตัวดำโครเมียมหรือว่าเจ้าตัวสี Piano Black นะคะนี่เลยตัวนี้จะเป็นสีดำโครเมียมนั่นเองนะคะปุ่ม Engine Start ต่างๆมีมาให้ด้วยนะคะพวงมาลัยนะครับเห็นได้เลยว่าไม่มีลอกล่อนเป็นพวงมาลัย Full Multi Function ด้วยนะคะและออกแบบมาให้เวลาเราขับขี่นะครับสอดมือเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นการล็อกมือของเราได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคุณพี่แบบว่าเราอะขับรถแบบหมุนพวงมาลัยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่หลุดออกนะครับคุณพี่อ่ะเรามาดูกันต่อสำหรับทางด้านในดีกว่า และสำหรับทางด้านในคันนี้นะคะได้เป็นหน้าจอของโรงงานเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวน้องลองสตาร์ทรถให้ดูนะคะพี่ๆจะได้เห็นว่า ระบบไฟของน้องเข้าจุดๆแน่นอนนะจ๊ะ อันนี้คือสตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับคุณพี่อ่ะเป็นไงสงสัยแอร์นะครับจะกลัว อ่าพี่ๆทุกคนไม่เชื่อนะคะว่า คันนี้ยังเป็นเพลงเพลงสนั่นแอร์เย็นเพลงเพราะสิ <laughs> น้องคิดคำพูดไม่ออกนะครับต้องขอประทานอภัยแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับคุณพี่ตัวนี้จะไม่ได้ยังไม่ได้เป็นระบบ touch screen นะจะเป็นการควบคุมทางปุ่มนั่นเอง เดี๋ยวนี้ขอ เบาเสียงนิดนึงนะครับ ตัวแอร์ได้เป็นระบบแอร์ออโต้นะครับในการปิดเปิดตัวนี้นะครับใช้งานได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะฮะ ระบบอุณหภูมิแอร์พี่สามารถปุ่มปรับหมุนขึ้นลงได้เลยนะคะคุณพี่จ๋าและดูสำหรับทางด้านหน้านะคะช่องเก็บของตรงนี้นะครับก็มีมาให้ด้วยหัวเกียร์ไม่มีลอกล่อนนะครับระบบไฟตรงเกียร์เนี่ยก็มาแบบชัดเจนแบบนี้เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้าโหมด eco มีมาให้ครบหมดเลยและทางด้านหลังสามารถบรรจุของได้ถือว่าเยอะมากๆนะคะเพราะว่าน้องค่อนข้างลึกนะครับแล้วก็มีที่วางแก้วให้ด้วยอ่าและสำหรับเจ้าตัวแสดงอัตราความเร็วคอนโซลทางด้านหน้าตัดเป็นสีขาวแดงเป็นความสปอร์ตและลงตัวมากๆเลยนะครับคุณพี่เห็นได้เลยว่ากับไมล์เนี่ยวิ่งไปแค่ เก้าหมื่นสี่พัน โลนะคะตัว บอกค่าน้ำมันต่างๆนะครับหรือว่าตัวบอกว่าความร้อนของตัวเครื่องนี่ก็ใช้งานได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะจ๊ะคุณพี่และคันนี้นะครับมาพร้อมให้ครบหมดแล้วไม่ต้องไปแต่งเติมนะคะตัวกล้องบันทึกหน้าหลังนั่นเองตัวไฟนะคะตรงฝ้าเพดานตัวนี้ก็ใช้งานได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และพี่ดูได้เลยว่าสำหรับฝ้าเพดานของเขานะครับสะอาดสะอ้านมากๆเลยไม่มีคราบสกปรกให้เห็นเลยก็ว่าได้นะคะคุณพี่อ่ะเรามาย้ำกันอีกรอบดีกว่าอันนี้คือน้องพาดูทั้งรอบคันแล้วนะคะทั้งภายนอกภายในเลยนะคะคุณพี่จ๋าเผื่อพี่ๆคนไหนนะครับลืมสเปคและอยากฟังราคาของคันนี้อีกสักรอบหนึ่งนะครับเป็นเจ้า Honda Civic นะครับ เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี นะครับราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับปี สิบเก้า และเลขไมล์วิ่งไปแค่ เก้าหมื่น โลพี่บอกเลยเนี่ย ว่าผ่อนน่ะอยู่แค่ระดับ เก้าพัน กว่าบาทนะคะคุณพี่ได้รถดีไซน์สวยไปแบบนี้น้องถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะคุณพี่จ๋าอย่าช้านะรีบติดต่อมาหาน้องน้องย้ำแล้วนะใครที่สนใจเดี๋ยวน้องทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ทางด้านบนนะครับอ่ะและสำหรับวันนี้ใครถูกใจหรือชอบรถคันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับวันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนและคลิปหน้าน้องจะนำคันไหนมานำเสนอคุณพี่เดี๋ยวรอติดตามชมกันครับบ๊ายบาย